พี่ก็บอกเขาเลย
หนูก็บอกไปเลยเนี่ย
อยากขอก็ขอเถอะ
อืม
หนูหนูหนูเล่นจนจะบ้าอยู่แล้ว โอ้โหห้าคืนตอบว่าไม่เป็นไรเลย หนูโอเคมาก หนูพูดจริง เอยออกตามหามาห้าคืนแล้ว
โจ
คืนคืนนี้คืนที่ห้าแล้ว โอ้ happy มาก
อืมคุณใช้น้ำหอมอะไรเนี่ย
ที่พรบ
อีเวนเอาของกูไปกินซะแล้ว
จ้า
เสียงหน่อยแล้ว
นนนนเนธวิวิเชียรรับบทเป็นดำดงครับ
ก็ควายดำดงเอ้ยอยู่ในป่าห้าคืนแล้วกับควายดำดงเอ้ยเอ้ยอยู่ในป่าตาพอเดี๋ยวคุยเยอะๆเอ้ย
เฮีย เฮ้ย
เอ้ยสนุกใจ
เฮีย
เราตะพาโอ้ยขาดขาดเราตะพาโอ้ยขาดขาดดูนั้นอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยยังไม่เจอ
เฮ้ย เฮ้ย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  ไม่มีใครบ้าเกินเขาครับ
เอ้ยออกตามหามาห้าคืนแล้ว
โจ
คืนคืนนี้คืนที่ห้าแล้ว โอ้ happy มาก
จบการแสดงต่อไปครับ
เดี๋ยวมาแล้ว
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่าน
ส่วนทางด้านนางแองจี้
เย้
ออกหาพานทอง นางดำดงก็ออกหาเนื้อคู่ที่แท้จริงของเธอ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ ยังมีตอนสนุกสนุกๆนะครับดำดงอาจจะเดินก้มเสียมหน่อยเพราะขาเธอเจ็บ และแล้ว เฮ้ย
I love you so much
แปลว่าอะไร
ไม่รู้ เออใช่ไม่รู้
จะบ้าตายกลางป่ากลางเขาแต่ที่จะเจอผู้ชาย ดันมาเจอชะนีอยู่แล้ว
หมามองกูเนี่ย หมามอง
หมายังสงสัยเลยว่าตัวอะไร คือจริงๆ หนูก็ไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้นะ หนูอยากเป็นผู้ชายแต่เคยมีเมีย แล้วผู้หญิงเนี่ยมันทิ้งหนูไป เลยตอมใจมาเป็นอย่างนี้ แต่พระองค์ท่านสุภสิทธิ์เนี่ยยังเปลี่ยนใจได้ อีแองจี้ก็ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นผู้ชายได้เหมือนเดิม เดี๋ยวจะลองรวบรวมยีนผู้ชาย จีบอีนี่ดู
รำคาญมันวะเว้ย
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ไม่ต้องสวัสดีอ่ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ ห้าคืนติดแล้วครับ
ก็ใช่ไง
ครับผม
ทำไม หนูก็เต็มที่อยู่แล้ว
ก็เจะภาพเขาชอบเล่นดีเขาเลยขอ
ชอบก็คือชอบหนูว่าเข้าใจพี่จะพูดแต่เพื่อ
เราก็ต้องให้กำลังใจก่อนไง เราอยู่ด้วยกันเราต้องให้กำลังใจกันเอง ไหวไหม
หนูไหวอยู่แล้ว มาเลย พี่ก็บอกเขาเลย
หนูก็บอกไปเลยเนี่ย
อยากขอก็ขอเถอะ
อืม
หนูหนูหนูเล่นจนจะบ้าอยู่แล้ว โอ้โหห้าคืนแต่ว่าไม่เป็นไรเลย หนูโอเคมาก หนูพูดจริง หนูก็ซื่นใจ หนูก็ซื่นใจเลยเนี่ย
มึงไปโพล่าปะเนี่ยเอ้ยกลับอารมณ์ไวแท้ เออ คุณผู้หญิงครับ ผมลืมถามไปว่า <laughs> มึงเป็นจริงใช่ไหมเนี่ย เออคุณคุณผู้หญิงครับ
ทำไมคะ
เออคุณมาคนเดียวหรือเปล่า
ก็คนเดียวก็เห็นคนเดียวก็มาคนเดียว
ผม ผมก็ถามเพื่อความมั่นใจเผื่อ ผมเข้ามาคุยกับคุณคุณอาจจะมีสามีมาหรือผัวมา มีลูกอะไรเงี้ย
ว้ายเดี๋ยวก็ตบหน้าหันมันกระเด็นล่วง
คุณมีหรือเปล่าล่ะครับ
หนูไม่มีไง หนูก็ยังโสดอยู่น่ะ
ยังโสดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ถูก
ดีแล้วครับ ผมก็ยังโสด เออคุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังโสด คุณสมัครเป็นแม่บ้านบ้านผมไหม
ไม่
เป็นเมียผมก็ได้
นี่ก็สับสองหน้า
ผมมีตังค์นะ ผมเลี้ยงคุณได้
ไม่ต้องพี่เมียแล้วหนูไม่หนูไม่ต้องเอาอะหนูไม่อยากพูดกับพี่แล้วอะ
แหมอีเวนแต่จริตแท้ กูมีตัวเลือกกูก็ไม่เลือกมึงหรอก เออคุณครับ เราคุยกันมาพักแล้ว
ทำไม
ผมอยากจะเห็นหน้าคุณเหลือเกิน หันหน้ามาคุยกันหน่อยได้ไหมครับ
พี่อย่ามาจับตัวหนูเลยอะหนูเสียหายนะ
ผมอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นได้ไหมครับ ผมอยากจะรู้จักคุณจริงๆหันมาได้ไหมครับ คุณ อย่าเล่นตัวไปเลยคุณครับอื้อหือคุณใช้น้ำหอมอะไรเนี่ย
ทิพรส
อีเวนเอาของกูไปกินก็แล้ว อุตส่าห์ตั้งใจจะเล่น ไม่เป็นไรครับ เพื่อคุณผมทำได้
ไม่ต้อง
เราคุยมาพักแล้วหันมาได้ไหม
เอาแล้วครับ เริ่มคันแล้วท่าน
ไอ้บ้าหมาเหม็นนี่หนูไม่ชอบมัน
อะไรวะ
ใช่เขาทำไมก็ได้นะ
ขันแม่มันขัน
แม่ใจเย็นๆนะเดี๋ยวหนูเคลียร์เอง ได้เดี๋ยวหนูเคลียร์เองได้แบบโอเคโอเค พี่เป็นอะไร
ผมคันครับ
คัน
ใช่
ไม่ใช่เนื้อคู่หนูอะ
อะไรนะ
อาจับมืออะ
มือครับเฮ้ยคันมากเลยว่ะ เป็นอะไรกูเนี่ยเฮ้ย
พี่คัน พี่คันอีกแล้วเนี่ย พี่คันอีกแล้วหรือเปล่า
คันครับคุณ
อือหือ
คัน
ชัดเจนชัดเจนมาก หนูจะนับหนึ่งถึงสามแล้วหันหน้าไปเลยไหมเอาไหม
อ่าตามใจคุณผมยังไงก็ได้
เอาจริง
หันมาแล้วจะให้ผมทำอะไรครับ
ขอเสียงข้างหลังด้วยค่ะ
อีดงเบาๆเดี๋ยวเจ้าอาวาสตื่นไปขอเสียงอะไรดึกขนาดนี้
หนึ่งสอง
เอาแล้วเออ
สามพุ่ง
ตะคริวกินขา
แสงทองเลี้ยงมาส่อง
โอ้เหม็นด้วย
อาน้ำอาหืมพี่กินแหนมมาปะเนี่ย
ตายแล้วเว้ยเฮ้ยหรือไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่.